เราได้เห็นนะครับว่าคนไทยรักกันนะครับแม้ว่าจะมีคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเราไม่เคยทอดทิ้งกันรวมถึงในฝั่งของกลุ่มศิลปินดารานักร้องนักแสดงนะครับอย่างเมื่อวานนี้เขาจัดกิจกรรมเล่นดนตรีเปิดหมวกนะครับเพื่อที่จะหาเงินนะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยนะครับเมื่อวานนี้ที่ลาน
ค่ะ
พาร์คพารากอนในงาน Music Healing Southern นะครับเพื่อที่จะหาเงินนะครับไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมภาคใต้ก็มีศิลปินดาราหลายคนเลยนะครับขึ้นเวทีร้องเพลงเปิดหมวกนะครับมีทั้งวง Season 5 นะครับมีคุณเอ๊ะ จิรากรมี Jetset'er นะครับมีวง Zeal CRESCENDO ก็ไปนะครับรวมถึงคุณแหนม รณเดชด้วยนะครับไปร่วมการร้องเพลงนะครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับจัดขึ้นที่พาร์คพารากอนคนก็เยอะนะครับให้ความสนใจนะครับไปร่วมการบริจาคเงินกันด้วยคุณนิการ
ค่ะก็มีหลายท่านเหมือนกันนะคะที่มาร่วมใจบุญในครั้งนี้เดี๋ยวลองดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
จากที่เราได้เห็นภาพนะครับ ได้เห็น ความยากลำบากนะครับ ของพี่น้องชาวใต้ที่ประสบอุทกภัยก็เลยรู้สึกว่า อันนี้เป็นกิจกรรมดีๆ ที่เราได้มาร่วมนะครับ แล้วก็เหมือนระดมทุนแล้วก็ส่งไปช่วยเหลือนะครับเพราะคนไทยน่าจะช่วยกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผมก็ทุกครั้งที่ เกิดปัญหากับประเทศของเราอะนะฮะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ยิ่งเป็นเรื่องภัยธรรมชาติเราสังเกตว่า เราค่อนข้างจะ รวดเร็วกันนะในการช่วยเหลือนะต้องบอกว่าถ้าเรื่องเกี่ยวกับความช่วยเหลือเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่เคยช้าเลยนะครับผมก็ยังไงขอเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ในสิ่งที่ศิลปินทำได้อะไรที่เป็นอาชีพของเราจริงๆแล้วอาชีพของเราเนี่ยมันคือการมอบความสุขอยู่แล้วและยิ่งถ้าเกิด เขามีความทุกข์แบบนี้เราก็อยากจะใช้สิ่งที่พวกเราถนัดนะฮะในการที่จะช่วยเหลือเขานะครับ
ค่ะคือนอกเหนือจากที่จะรวมตัวช่วยเหลือกันในงานนี้นะคะเหล่าศิลปินแต่ละท่านก็บอกว่าพร้อมจะช่วยในทุกๆทางที่สามารถทำได้ส่งแรงใจช่วยพี่น้องทางภาคใต้ค่ะ
ผมว่าสิ่งที่พี่ๆน้องเขาบริจาคมาอย่างเงี้ยมันทำให้พี่น้องชาวใต้ถ้าได้เห็นน่ะก็จะมีกำลังใจที่จะอดทนแล้วก็สู้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ อยากให้อดทนครับสักนิดนึงเพราะตอนนี้ทั้งประเทศเนี่ยเขาก็ระดมความช่วยเหลือทุกๆอย่างนะครับเพื่อจะส่งไปที่ทางภาคใต้แล้วก็
ทำได้แค่กระจายข่าวให้ทุกคนรู้นะฮะแล้วก็ช่วยกันคนละไม้ละมือครับผมแล้วรวมกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ให้กำลังใจทุกๆคนที่ประสบภัยพิบัติอยู่ครับ
อยากจะบอกทุกคนว่า บางทีก็ต้องเข้มแข็งไว้นะครับบางทีมันคงไม่ได้เกิดอย่างนี้ตลอดไปแต่ว่าวันหนึ่งมันก็ต้องหายนะครับยังไงก็ถือว่าเราคนไทยแล้วก็ จะต้องช่วยกันแน่นอนนะครับขอยังไงสบายใจได้ครับผมตรงนี้ก็เข้มแข็งไว้ก่อน
ค่ะนี่คือน้ำใจของคนไทยนะคะหลากหลายฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันส่งเป็นสิ่งของระดมเงินทุนส่งไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้เพราะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นล้านล้านคนที่ได้รับผลกระทบยังไม่นับพืชผลทางการเกษตรเสียหายรวมถึงสัตว์ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ